สามอัด
ผักชี ผักชี ถุงละ10 บาทจากหน้าปกมัน15 บาท ถุงละ10 บาท ผักชีผักชี โอ้กลิ่นหอมดีจังเลยโอ้เม็ดมันใหญ่นะ เม็ดผักชี หลุมละ2 ต้นไง มันจะขึ้นไหมเนี่ย พี่บิม มันที่มันจะขึ้นไหม
ขึ้น
ไม่ได้กินนะ กบให้หน่อย
ป้ายังไม่กดเป็นหลุมเลยอะ แต่จะวางก็วาง
เอาก็ action ไว้ก่อนดิ
ตายตาย
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะอะไรอะ
เอาอีกแล้ว
รถจริงจะโดนนะ โอ้ยต้องหาอะไรมานั่นเนี่ยมือเหนียว
มันต้องมีนั่นอะอะไรนะที่มันเป็น
ช้อน
หยิบหยิบอย่างเงี้ย เหมือนที่หนีบขนอะ
ไม่เตรียมอุปกรณ์ก่อน นั่งจิ้มจิ้มด้วยมือมันไม่ใช่
จิ้ม ใส่ จิ้ม โอ้ย นั่นไง เอามือมาโดนผมตลอด
การปลูกผักหรือ เราเพาะชำมันก็ต้องใช้สมาธินะฮะ คือหยอดยังไงให้มันตรงหลุม มันไม่เลยหลุม
ติดมืออีกแล้ว
แล้วทำไงให้มันติดมือ <laughs> มันเหนียวไปรดน้ำมันก่อนมันก็เลยเหนียว
ถ้าไม่โดนน้ำก็ไม่ชุ่มชื้นพี่ป้า
เยอะเกิน
แล้วต่อปลูกเสร็จก็ต้องรดอยู่แล้วไงลูก สุดยัง
โชคไม่ดีแล้วสิ
หวานเลยได้ไหม
ไม่ใช่
ข้าว
อืม จะว่าเลยนะ
มันจะขึ้นไหมเนี่ย โอ้ย
น่าเกลียด
ของตกตรงไหนวะเนี่ย
อิ่มจัด อิ่มจัดว่ะ เลยเป็นมัตตอเลยอ่ะ
ขอหาไปกินขนมแอบไม่ดูไม่บอกใคร
เฮ้ยเขาก็นั่งกินนะไม่ได้แอบนะ นั่งอย่างเงี้ยติดพุงอ่ะ หายใจไม่ออก
จริง
พุงค้ำอยู่เนี่ย เราไม่ของพี่บีมเป็นเล็กอย่าง
ดูไม่ถูก
ไม่ของป้าอย่างใหญ่เลย
เอาอีกเลย บีม มัน
รู้ไหมเนี่ยมันหลุมไหนปลูกไปแล้วเนี่ย
ยังไม่ได้สักหลุมเลย
ถึงกบที่หลังไง ได้รู้ว่าหลุมไหนกบไปแล้วเอาดินนั่นแหละดินที่ไม่เปียกมากบ อืม โอ๊ย